สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในวาระดิถีขึ้นศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบแต่สิ่งที่ดีงามไม่เจ็บไม่ไข้ มีโชคมีลาภ เลขตารางดำหรือหวยอาจารย์ธีรเดชงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นในตาราง ห้า หนึ่ง แปด เก้า สี่ หก ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขเด่น หนึ่ง เก้า เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า นำมาเทียบชนกับบ้านไผ่เมืองพล มีชุดตัวเลขชนกันสองชุดคือ สี่ หก ห้า หก เทียบชนกับลาภผลพูนทวี มีชุดตัวเลขชนกันหกชุด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า สี่ แปด หก ห้า หก เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน มีชุดตัวเลขชนกันหกชุด หก สี่ หก แปด หนึ่ง หก แปด เก้า หนึ่ง แปด หก เก้า เทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกันเก้าชุด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสามตัวหนึ่งชุด ห้า สี่ แปด ชุดสองตัว สี่ แปด เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ